ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานแม่บ้านนะคะ เพศหญิงไม่จำกัดวุฒิค่ะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี เพื่อนๆที่กำลังมองหางานแม่บ้านกันอยู่ ไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดค่ะ เปิดรับสมัครแม่บ้าน ทำหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบความสะอาดเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆภายในองค์กร เช่นห้องครัว ห้องประชุม ดูแลเรื่องเครื่องดื่ม รับรองและอำนวยความสะดวกแก่ผู้บริหาร และลูกค้าหรือผู้มาติดต่องานขององค์กร ดูแลความเรียบร้อยและรักษาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ให้อยู่สภาพพร้อมการใช้งานอยู่เสมอ บุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ รักงานบริการ พูดไพเราะ มีประสบการณ์ในงานแม่บ้านอย่างน้อยหนึ่งปีนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศหญิงไม่จำกัดวุฒิ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะคะ มีบุคลิกและมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ รักงานบริการ พูดไพเราะ มีประสบการณ์ในงานแม่บ้านหรือที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยหนึ่งปีค่ะ สามารถทำงานภายใต้ภาวะความกดดันได้เป็นอย่างดี โดยสวัสดิการของบริษัทนะคะ ก็จะมีประกันสังคมค่ะ กองทุนเงินทดแทน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันอุบัติเหตุค่ะ ประกันสุขภาพ เครื่องแบบพนักงาน สินเชื่อกรณีฉุกเฉิน เงินช่วยเหลือกรณีต่างๆ เช่น สมรส คลอดบุตร มรณกรรม เงินส่วนลดผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ เงินรางวัล ปรับเงินเดือนประจำปี โดยสวัสดิการนี้เฉพาะพนักงานประจำเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านได้ทั้งทาง จ็อบไทย ดอท คอม ค่ะ ส่งอีเมลหรือไปสมัครด้วยตนเองที่บริษัทนะคะ ติดต่อที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัด เลขที่ หนึ่งหนึ่งสองสอง เอ่อ เค พี ไอ Tower ชั้น สิบ ค่ะ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์สอง หกสองสี่ หนึ่ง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  ต่อ หกห้าหนึ่งสอง และ หกห้าหนึ่งห้า ค่ะ หรืออีเมลที่เราแปะไว้ในคลิปนี้ก็ได้นะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วไปสมัครกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ